สวัสดีทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะ เราจะเล่นเกม ไม่ใช่เกมนี้ เออ <laughs> พูดเลยพูดเลย เราจะเล่นเกมนี้กัน หน้าหิมะ อันนี้ครับผม ถ้าหายไปนานก็คือในออนไลน์ พวกนี้อ่ะอยู่บ้านย่ามันนะ โอเค โบ โอ้ โบ อีโบ อีโบมันมาจากคนละเกม ก็จะตีอีโบนี่แหละ นะครับผม ตีแบบนี้ครับผม โอ้ ตีแบบนี้ นี่ ช่วยด้วย โอ้ โอ้ มันก็ตาย ตาย ตาย ท่าน ข้าตายแล้ว เออ ตายแล้ว ตรงนี้นะทุกคน ถ้าคลิปผมกากๆ ก็ต้องขอโทษด้วย อีนี่คืออะไร คืออะไร อันนี้มันแบบเหมือนนมน่ากลัวมาก มันก็เป็นอะไร มันกัดคนไหมอ่ะ เยอะ เออ เฮ้ย อ๋อ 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 แบบนี้ เดี๋ยวขึ้น อ่ะ อ่ะ อันนี้ผมฟาร์มตังค์มาเมื่อกี้ ก่อนจะอัดคลิปมาก็ไอ้ตังค์ประมาณกี่วะ 446 อ่ะ ที่จริงผมได้ไอ้เนี่ย ก็หลัก 300 นี่แหละฟาร์ม เกมนี้หาตังค์ยากมากบอกเลย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย จะหุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย ลงคลิปน้อยหน่อยนะ จะ โอ้ย มันนั่นกระโดดไม่ได้ อ้า เหี้ย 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 แมว โอ้ย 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 เดี๋ยวตัดไปตอนฆ่าคนเลยก็ได้ โอเค ทุกคน ผมฆ่าคนได้แล้ว โอ้ มันตกลงไปเอง อ๋อ อ๋อ โน่ มันโน่ มันโน่อย่างนี้ โอ้ เกือบโดนฟาดหน้า แค่พวกคนผู้หญิง นี่คนไม่ต้องนัว นัวเอเปก อ๋อฮะ ห้ามบัว เอ้ย ไว้ตรงนั้น เจ้าหนู ไม่ใช่หนูสิ เจ้าเลย ผมอาจจะไม่เล่นเกม ก็นึงนะทุกคน ผมจะบอกอะไรนะ มันจะมีไอ้หน้ายิ้มหลายอันเลยนะ แต่ผมไปลบก่อน ลบก่อน ก็ผมจะบอกอะไรให้นะ ไอ้หน้ายิ้มอันเนี้ย แป๊บนึงนะทุกคน หน้ายิ้มอันนี้ เดี๋ยวผม อันนี้ มันจะหัวเล็กนะ แล้วมันจะสามารถฆ่าคนได้ แล้วก็อยากจะบอกอะไร อันนี้ ตัวนี้มัน นี่เลยวะ มันหัวเล็ก เป็นหัวแบบใหญ่กับหัวเล็ก ตัวนี้ก็จะฆ่าง่ายหน่อยนะ และตัวนี้ไม่สามารถมองเห็นไอ้คนได้นะ ก็อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะ ก็ เดี๋ยวผมอธิบายเลย หัวใหญ่ มันจะมีหัวใหญ่ ก็จะมีตัวที่ช่วยนะ เดี๋ยวผมอธิบายก่อน โอ้โห เดี๋ยวผมทำหัวใหญ่ให้ เอ้า เดี๋ยวผมอธิบายเลย หัวใหญ่นะ หัวใหญ่นะ มันจะแบบ มันก็จะหัวใหญ่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะ แล้วก็แบบนี้ หัวใหญ่มันสามารถ คนอยู่ตรงนี้ คนอยู่ตรงนี้ มองทะลุไปเลย มองทะลุไป นี่ ก็นี่คือความสามารถ ข้อเสีย ข้อเสียตรงนี้จะหัวใหญ่ ลบก่อน ตัวนี้มันจะหัวใหญ่นะ หัวใหญ่ เอ้า ตัวนี้จะ แต่ตัวนี้จะหัวใหญ่ แล้วก็อันนี้คือเข้าไป ตัวนี้ก็คือโลก โอเค นี่ก็คือข้ออธิบาย โอ้ย ตาย ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะ จบไปแล้วก็ต้องขอโทษหน่อยอันนะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ นะ โอเค บาย เลิก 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 เลิกเลย เต้นเอง เออ ไม่มีท่าเต้น ที่จริงผมมีท่าเต้น ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนกันนะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ